วิธีแบ่ง 2 หน้าจอนะครับในจอ Android ขั้นตอนแรกให้เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปที่ YouTube หรือว่าแอปที่เราต้องการจะให้มันแบ่งครึ่งจอนะครับ เลือกเพลงขึ้นมาที่จะต้องการดูหรือว่าต้องการจะฟังหนึ่งเพลงนะครับ เลือกมาเสร็จแล้วให้มาแตะรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ สี่เหลี่ยมตรงนี้ หรือบางรุ่นบางยี่ห้อจะเป็นสี่เหลี่ยมซ้อนกัน 2 อันนะครับ แตะ 1 ครั้ง จอจะย่อเป็นแถบออกมาให้อย่างนี้นะครับ พอย่อเป็นแถบออกมาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยให้เราแตะค้างที่แอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ แตะค้างนะครับ แล้วก็ลาก เราต้องการจะเอาแอป YouTube ตัวนี้นะครับ เอาไว้ฝั่งไหนซ้ายหรือขวา แตะค้างลากไปแล้วก็ปล่อยนะครับ จอก็จะแบ่งเป็นครึ่งจอให้แล้วนะครับ ส่วนอีกครึ่งจอเนี่ยยังไม่มีอะไรขึ้นมา มันจะขึ้นว่าไม่มีรายการล่าสุดนะครับ ให้แตะพื้นที่เปล่าๆ1ครั้งนะครับ แล้วก็มาเลือกว่าต้องการจะใช้งานอะไรนะครับ อย่างเช่นต้องการจะใช้เป็น Google Map แตะที่ Google Map นะครับ จอก็จะแบ่ง 2 หน้าจอให้ออโต้ อันนี้คือ 2 หน้าจอนะครับ เสียงก็จะทำงานพร้อมกันทั้งคู่ เสียงและภาพนะครับ ส่วนถ้าต้องการนำทางไปด้วยดู YouTube ไปด้วยแล้วไม่ต้องการให้เสียงพูดของ GPS ขึ้นมาแทรกเวลาฟังนะครับ ก็ให้ทำการแตะรูปลำโพงตรงนี้นะครับ มันจะมีรูปลำโพงให้ขึ้น ถ้าในเราเลือกแผนที่ไปแล้วนะครับ มันจะมีรูปลำโพง สามารถเลือกปิดลำโพงได้เลย แค่นี้ครับผม